ไอ้ก๊อฟเดี๋ยวนะมึงอยู่ทีมไหนเนี่ย กติกามวยสากลนะ1 ยก 3 นาที ไอ้2 ยก ยก 3 นาทีพักกี่นาทีพัก2โอเคนะผมฝากกรรมการเต้นนะผมมาคู่นี้ จริงๆเคยเจอกันมาแล้วครับแต่ยกเดียวนะ หมูป่าบอกว่ายกเดียวมันหนีกันได้ มะเส็งแต่ต่อยบนมุดหมดเวลาแล้วอะ
วันนี้จะมี skill ไม้ตายไหมครับคุณมะเส็งเตรียมไม้ตายมาหรือเปล่าถ้าจะเอาตูด
แต่ผมเชียร์หมูป่านะก็ใส่รองเท้าผมอะ
แน่นอนฟันยางด้วย
ปัญญาก็ของผม
อันนี้ไม่ นี่ทีมแท้ๆยังไม่มีใส่เลย
ครับผมทีมหมูป่าครับผม
ลูกชิ้นสมหวังเอาไง ลูกชิ้นสมหวังแยบ ตีเด็ดเด็ดดีอะมาแม่ เป็นไงก็ ไม่มีรองเท้าใส่
หมูป่าเราใส่รองเท้าเหยียบนิ้วโป้งมัน
ยับท้องไว้ เป้าใหญ่อะเป้าใหญ่อะรู้จักป่ะ ดูมึงใหญ่ทำไมอะ
วันนี้จะมีท่า signature หรือเปล่าครับผม หันหลังแทงนะผมวันนี้จะมีไหม มะเส็งบอกหมูป่าเราจะต่อยให้เป็นหมูเด้งเลยหมูป่าบอกมะเส็งวันนี้จะโดนต่อยเป็นไส้เดือนเดี๋ยวมาดูกันนะผม
เอาวะ
ตอนนี้ยังไม่มีอาวุธออกจังๆทั้งคู่นะผมมะเส็งควงหมัด โอ้ยมะเส็งออก 1-2 ครับผม
1-2
หมูป่าเดินต่อเนื่อง
เอาลูกชิ้นไม่กิน ลูกชิ้นสมหวัง
หมูป่ายังเดิน
นี่ไง
โอ้ย
นี่ไง
หมูป่าเดินเร็วแล้ว
นี่ไง นี่ไง 1-2มึงอะมาดิ
หมูป่าเดินเร็วแล้ว
มาดิ
มะเส็งยังตั้งรับได้อยู่
มาดิ เอ้ย หมูป่า เฮ้ยมาสิ
จะเป็นไส้เดือนหรือจะเป็นหมูเด้งมาดูกันนะผมคู่นี้
ลูกชิ้นสมหวัง เอ้ย โอ้ย มาซิกแซกโอ้ยมาซิกแซกรู้จักเปล่า
แข็งโป๊ครับผม
แข่งทั้งคู่อ่ะผมบอกเลย โอ้ย หมดแล้วพี่ เอ้ย
นาทีสุดท้าย
โดน จิ้มเลยพี่หมู ไม่มีใครเชียร์หรอก
นาทีสุดท้ายแล้วของยกแรกครับผม
ไม่มีใครเชียร์พี่มาสิ โอ้ย จิ้มไปเน้นๆขวา 1-2 โอ้ย โอ้ย แล้ว
ตอนนี้มาเสงเป็นฝ่ายเดินแล้วครับตอนนี้
30 วิโป้ง
หมูป่าตั้งรับ
หมูป่าตั้งรับ
ตอนนี้หมูป่ากลับมาเดินครับผมตอนนี้
ผัดกันโดนคนละทีผัดกันโดนคนละทีสองที
มาเสงดักใช้คุกวงนอก หมูป่าต้องเดินกดดันนะผม
โอ้ย
ตอนนี้ท่าซอยตูดยังไม่มาครับผมตอนนี้ ยังกดสูตรไม่ติด
10
ไอ้
9
แปด
8
เตรียมน้ำนะผม
6
หก
5 4 3 2 1 พักยกที่หนึ่ง
โอ้ ย ที่หนึ่งนะ
พัก2 นาทีนะ2นาทีนะเราเวลา
อ๋อ อย่าไปยอมรอไปเลยเมื่อกี้จะโดนหลายบัตรแล้วทะเกไม่ยั้งอ่ะ แล้วไม่มีใครนวดเลยบ้างอ่ะ นวดผ่อนคลายเส้นหน่อยผ่อนคลายเส้นหน่อย
มาเสงบอกมาเยือนโคราชก็อยากมีคู่ชกตึงๆนะผมวันนี้คู่นี้เป็นคู่ที่น่าดูมากครับผม
ช่วยกันช่วยกัน
หมูป่ายืนข่มแล้วบอกกูไม่เหนื่อยมาเสง
ไม่เหนื่อยก็เฮียแล้ว
แรงยังเหลือนะ
ไม่เหนื่อยก็เฮียแล้วเนี่ย
นักมวยเต็มตัวครับ10 วิสุดท้าย
ไอ้ก๊อฟเดี๋ยวนะมึงอยู่ทีมไหนเนี่ย เดี๋ยว มา ยกสุดท้ายไม่มียก3แล้วนะ
ไม่ตายนี่แหละพี่รอมากเลย นั่นแหละนั่นแหละพี่เอาแม่เลย
ยก 2ไม่มีแล้วนะ
นั่นแหละไอ้ไม้ได้แล้วบอกแล้ว
ยกนี้อยู่ว่าแรงใครหมดก่อนนะผม
เฮ้ย นั่นแหละพี่โดนแล้วโดน นายอย่ายังนี่อย่ายังเอ้ย เอ้ยปักไหน พี่หมูเอา นั่นแหละ พี่หมูอย่ายาวพี่ เอามัน
โอ้ยคุณยกนี้เดือดนะผมเพราะเสงเป็นฝ่ายเดินนะผมตอนนี้
บวกเลยพี่
ยกสุดท้ายต้องบวกแล้วไม่มียก3แล้วหมดก็คือหมดยกนี้ไปเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
1 นาทีผ่าน
เหลือ2นาทีสุดท้าย นาทีผ่านนะ
นาทีผ่านแล้วนิดเดียว ออกตรงๆพี่ตรงๆ พี่หมูตรงๆ พี่หมู เอ้ยตรงๆพี่ตรงตรงดีๆ เดินเข้าพี่เดินเข้า ชี้จังหวะออกบ้าง คู่ชกนะครับทันเดอร์ที่ต่อยกับมีดไซลับนะฮะไปที่จุดเตรียมตัวนะครับ
1นาทีสุดท้าย
โอ้ย
นะฮะ
นาทีสุดท้าย
เฮ้ยเสียตูดเสียตูดหรือเปล่า
แน่ๆเกือบโดนซอย
เอาดิ เก็บเสียตูดแล้วอย่าไปยอม พี่หมูขำดีๆขำดีๆต่อยออกพี่ออกด้วยดิขำแล้วออกด้วย จังหวะเขายังไม่อ่ะ เออเดี๋ยวนะพี่รอมากเลย เออข้างไหนวะเนี่ย ขำพี่ ออกด้วยอย่ายั้งขำไว้ พี่หมูเอาพี่เออนั่นแหละพี่หมูเอาพี่ เร็วเวลาจะหมดแล้ว
30 วิ
30 วิ30
30 วิพี่
วิ 30 วิ
พี่หมูเออพี่หมูเอาพี่ได้แล้วนั่นแหละนั่น เออพี่หมู พี่หมูเอา เออพี่หมูเอาแล้ว เออ เออเอาเลยเอาเลย
9 8 7
เฮ้ย
6 5 4
3
3
2
2 1
ยอดยอด